คำเตือน คลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้มะม่วงสุกในการรับชม
สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว Mega Monster ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคย Cover เอ็น เอฟ ซี วันนี้เรามากับกิจกรรมใหม่ Lucky Spin แล้วก็ตู้ S Plus ที่แข่งกันใช้เพชร ได้ข่าวว่าเป็นตัวระดับ top tier เลยเหรอ เราไปดูกันดีกว่ามันเป็นตัวอะไร หรือว่าจะเป็นสองตัวนี้ ถ้ามานี่กรี๊ดกราดเลยนะ อย่าเสียเวลาดีกว่าไปดูกัน โอ้ไม่คิดว่าจะเอาตัวนี้มาเนี่ยโฮโอเป็นตัวที่แหลมมากแล้วใช้เป็นและเป็นตัวที่ต้องแข่งดันพลังของเซิร์ฟนั้นๆ ให้ได้ที่หนึ่งถึงที่สามโอ้หายาก เนี่ยแพ็คที่จะแนะนำในการหมุน spin ก็คือแพ็ครายเดือนนะ เป็นแพ็คที่ค่อนข้างจะได้หมุนเยอะมากๆ คนเติมเยอะมากๆ แอดแนะนำเลยว่าต้องจัดแพ็คนี้ถ้าใครยังไม่ซื้อครบสี่ทับสี่นะ แนะนำเลยโฮโอเหมาะกับทีมที่ใช้ทีมไฟนะ ถ้าใครไม่ได้เล่นทีมไฟแอดก็ไม่ค่อยแนะนำให้หมุนนะ แต่ถ้ามีไว้ก็ดีเหมือนกัน ติด ไอ ดี ไว้เท่ๆเลยๆมันมาแล้วตู้หมุนเงิน ใครที่ขาดแคลนเงินจัดเลยนะ เดี๋ยวขอลองหน่อย ได้สักเท่าไหร่ เป็นตู้ที่แบบค่อนข้างจะคุ้มมาเลย บางคนอาจจะคิดว่าเงินไม่สำคัญ แต่ถ้า ไอ ดี เราเวลสูงๆขึ้นนะเงินจะเป็นอะไรที่ใช้เยอะมากๆ ขนาด สิบ สามสิบ เอ็ม สี่สิบ ห้าสิบ เอ็ม ยังใช้ไม่พอ แนะนำให้ยิ่ง วี พี เยอะเรายิ่งได้กดเยอะแนะนำให้กดให้สุดเลยนะ นานๆมันจะมาทีเราก็เอาให้สุด แนะนำเลยกดเงินไว้เยอะๆรวย รวย ช่วงนี้รวยแน่นอน กดเก็บเงินกันไว้ไว้เออโอ้คอยจะมาขัดความสุข เดี๋ยวจะไปดูกิจกรรมต่อไปดีกว่า เอ้ย Lucky Spin ยังไม่หมดอีกหรอ ลิงไม่กี่วันแล้วนะ รีบเก็บให้ครบ คุ้ม ไปดูกิจกรรมใหม่ดีกว่า โว้โว้เนี่ย ไอไอดาวเนี่ยหลายคน หลายคนอะคิดว่าไอดาวเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไร แต่ที่จริงอย่าลืมนะ ไอดาวมันต้องไปกดเปิดในกระเป๋าก่อนนะ เนี่ย กดเปิด มันจะได้ทั้งเศษ เศษแดงยังได้ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไหมคุยเอ้ย กิจกรรมต่อไปเราไปดูดีกว่า ว่า S พาตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรกัน Go เรียบร้อย เรียบร้อยหักอกคนใช้นกวายมากๆเลยไอตัวเนี้ย เป็นตัวเปลี่ยนเบต้าที่ค่อนข้างจะ โอ พี มากๆ มันเป็นตัวซับที่เก่งมากๆเลยตัวเนี้ย และของที่อยู่ในตู้เนี้ยแนะนำว่า ถ้าถ้าคนเพชรเยอะอัดให้ถึงหมื่นห้าก็ยังดีนะ แต่คนส่วนมากยังไม่มีอุปกรณ์ทองกัน แล้วก็ขอฝากบอกถึง คนที่จะกดด้วยนะว่าเพชรอะเราต้องมั่นใจว่าเพชรเรามากพอที่จะไปแข่งกับเขาไม่งั้นเราจะเสียเพชรฟรีและอีกอย่างบางคนเพชรพอแต่ พลังไม่พอเราก็จะไม่ได้ของตามนั้นนะแนะนำให้ดูของด้วยนะว่าแนะนำให้ดูพลังด้วยนะว่าเราถึงเกณฑ์ของเขาไหมมันมีเกณฑ์บอกมาต้องเท่าไหร่นะหนึ่งแสนห้าแสนห้าหมื่นสี่พันแต้ม ซี พี อ่ะคะแนนอ่ะเราต้องถึงด้วยนะเราถึงจะ หมุนได้ เป็นตัวที่แบบ มามามาล้มนกวายโดยเฉพาะ เป็นตัวที่เก่งเอฟเฟกต์สวยมาก skill เนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่เดี๋ยวไว้จะมารีวิวนะถ้ามันถ้ากิจกรรมมันจบแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะลองหา ไอดีมารีวิวให้ความสัมพันธ์ของเซอร์เซอร์เนสป่ะไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะคอมเมนต์บอกด้วยมันจะค่อนข้างจะง่ายนะขาดแค่เมโลเอต้าเนี่ยแหละที่ยังไม่เข้าที่เหลือก็เข้าหมดแหละ คนเล่นนกวายก็อย่าเพิ่งเสียใจไปตัวมันยังเล่นได้อยู่ เพราะถ้าเอาตัวเซอร์เนสมาเทียบกับนกวาย ที่มันเท่ากันอะเซอร์เนสจะชนะแน่นอนแต่ถ้าเป็นนกวาย สิบเอ็ดอย่างเงี้ยเซอร์เนสสี่ดาวเงี้ยมันก็ต้องเห็นเห็นผลอยู่แล้วว่าตัวไหนจะเก่งกว่าก็ต้องเป็นนกวายนะใครที่ กำลังลังเลว่าจะเปิดดีไหม ถ้าเพชรพร้อมเปิดไปเลยคุ้มแน่นอนเพราะเรานอกจากเราจะได้แต้มด้วยเราได้ของพวกเครื่องประดับอุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์ที่แนะนำนะถ้าจะแนะนำเป็นตัวมงกุฎสีทองเพิ่ม speed หลายคน top เซิร์ฟใช้กันนะแล้วก็จะเป็นแอปเปิลคู่บ้านคู่เมืองที่เรา ที่เราขยับแล้วหรือใช้ skill มันจะเด้งเลื่อนให้เรานะ นึกไม่ออกนึกถึงแอปเปิล ถ้าเพชรใครพร้อมลุยเลยคุ้มแน่นอนไม่เสียดายเพชรแน่นอน คุ้มมากๆถ้าเพชรไม่พอนี่แพ็คแนะนำเฮ้ย เยอะจริง
Oh my god! Wow!
ได้ตั้ง สามพัน เพชรในราคาแค่สามสิบห้าบาทที่ดู แล้วก็มีแพ็คมากมายแนะนำเลยนะถ้าจะเติมแพ็คอ่ะให้เติมจากแพ็คพวกเนี้ย เพราะถ้าไปเติมเราไปกดเติมจากในแบบเพชรปกติเราจะได้เพชรค่อนข้างน้อยถึงมันจะคูณสองก็ไม่เยอะเท่าแพ็คพวกเนี้ยนะแต้มเติม วี ไอ พี มันก็ได้เท่ากันเนี่ยเห็นปะเราใช้เพชรเราก็จะได้ของกลับคืนมาเป็นชิ้นส่วนบังกิลาสด้วยและบังกิลาสอนาคตมีเมกานะบอกไว้ก่อน จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครจะเติมเกมแนะนำเลยนี่ Over เอ็น เอฟ ที เติมไวไม่ต้องให้รหัสผ่าน True Wallet ได้รู้ไหมทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและถ้าอยากให้ทำคลิปใหม่ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแชร์ด้วยเข้าใจไปละ